ไอซ์ก็พูดไปเรื่อยนะคะ เลอะเทอะเละเทะไปค่ะ เอาเรื่องนู้นมาเรื่องตีเรื่องกัน โคแล้วก็เรื่องเงินบริจาคเสื้อเกราะโควต้าหวย ตีไปเรื่อยอะค่ะนะคะ จะตีกันจะตีธรรมนัสหรืออะไรก็ตีไปเรื่อยๆค่ะเทาเทาอะไรตีไปแบบมั่วตัวหมดเลยนะคะ แล้วนางก็คือเหมือนกับต้มยำรวมมิตรค่ะ กล่าวหากันแบบ กล่าวหากันน่าดู แล้วไม่มีหลักฐาน มีคนก็ถามว่าฉันเนี่ยรู้ได้ไงว่าไม่มีหลักฐาน เอ้า ถ้ามีหลักฐานแล้วเนี่ย ไอ้เขาจะเพ้อไปเรื่อยอย่างนี้เหรอคะ ตีเรื่องนู้นนิดเรื่องนี้หน่อย เรื่องไม่เป็นเรื่องก็ตีนะคะ แล้วก็แต่งเติมเสริมเพิ่มต่อ ฉันอ่านไปอ่านมาหมดละ แต่งเติมเยอะนะคะ เดี๋ยวโพสเดี๋ยวโพสอย่างเงี้ย แต่งเติมเยอะทีนี้เนี่ย นางไปขึ้นศาลกับสหัสวัฒน์นะคะ เพราะว่าสุชาติชมกลิ่นฟ้องหมิ่นประมาทนะคะ เรื่องเกี่ยวกับตึกประกันสังคมที่นางไปกล่าวหาเขาว่ามีส่วนต่างอะไรแบบนี้มีส่วนร่วมมีส่วนรู้เห็นอะไรอย่างเงี้ยในการซื้อตึกเกินราคา แล้วทีนี้เขาก็ฟ้องเอาเรียกค่าเสียหาย50 ล้าน ทีนี้เนี่ยมันมีในเรื่องราวของทนายโจทก์ที่ไป แก้คำฟ้องว่าขอให้ไอซ์รับโทษต่อ รับโทษต่อคืออะไร คืออย่างนี้ค่ะ มาตรา 91 ของกฎหมายไทยเนี่ยได้ระบุไว้ว่าจะนับโทษต่อหรือนับโทษรวมก็ได้ แล้วแต่ศาลนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าโจทยื่น คำฟ้องไปว่าขอให้ศาลนับโทษต่อ นับโทษต่อคืออย่างนี้ค่ะ กฎหมายไทยเป็นกฎหมายลายลักษณ์อักษรนะคะ จะมีตัวบทกฎหมายในการที่จะติดคุกติดตารางเนี่ยอยู่ในกฎหมายเลย แต่ของอเมริกาเป็นกฎหมายจารีต common law นะคะ ของเราเป็น civil law ก็จะแบบ ใช้คำพิพากษาเดิมมาร่วมพิจารณา และจะไม่มีการบอกว่าติดคุกกี่ปีกี่ปี แล้วแต่คณะลูกขุนเวลาพิจารณาเนี่ย หรือบางอันก็ไม่มีคณะลูกขุนนะคะ เขาก็จะแบบไม่ได้มีตายตัวว่า เอ้ยมันจะต้องแบบติดคุกกี่ปี แต่ของเรามี ดังนั้นนับโทษต่อคือนับโทษจากโทษเดิมค่ะ เช่นไอซ์มีโทษ อยู่แล้วนะคะ 6 ปี ยื่นประกันตัวอยู่ ถ้าโดนคดีสุชาติสมมติตัดสินนะคะ ให้จำคุก 2 ปี นับโทษต่อคือเอา6บวก2เป็น 8 ปี แต่ถ้านับโทษรวมติดแค่ 6 ปี เพราะว่าจะถือเอาว่าเอาโทษที่สูงที่สุด มีคดีหลาย ๆ กระทงเนี่ยจะเอาโทษที่สูงที่สุด แล้วติดคดีนั้นแทน เช่น มีทั้งหมด 3-4 คดีนะคะ คดีเนี่ย ถูกตัดสินละ 2 ปีบ้าง 3 ปีบ้าง 4 ปีบ้างอะไรแบบเนี้ย แล้วโทษสูงสุดคือ 6 ปี ก็ติดแค่ 6 ปีค่ะ ในการพิจารณาคดี แต่ถ้านับโทษต่อคุณก็จะต้องนับโทษนะคะ 6 ปี บวก 2 บวก 4 บวก 5 เนี่ยค่ะ ถ้านับโทษต่อคือติดเยอะ ถ้านับโทษรวมคือเอาที่มันโทษสูงสุด มันไม่เหมือนกันนะคะ นับโทษต่อคือติดเยอะตามจำนวนคดี นับโทษรวมคือนับรวมกันไปเอาคดีมามัดรวมปึ้ง แล้วก็ติดนะคะ ในคดีที่สูงที่สุด ทีนี้เนี่ยถ้านับโทษต่อทุกคดี แล้วไอซ์ถูกตัดสินว่าจำคุกทุกคดี นี่แหละค่ะ จะเป็นข่าวบันเทิง เพราะว่า นางคดีเยอะมากนะคะ โดนทีมสกเพื่อไทยฟ้องอีกชิโนไทยฟ้องอีกท่ากันฟ้องอีกกองทัพฟ้องอีกจะเป็นข่าวบันเทิงค่ะ เพราะว่า จะเหลือเพียงช่องทางธรรมชาติเท่านั้นติ่งไอซ์นะคะจะต้องมีสติจะต้องรู้ด้วยว่าข้อกฎหมายคืออะไร การจะว่าหรือว่าการที่จะไปกล่าวหาใครสักคนว่าผิด เราจะต้องมีหลักฐานเพียงพอและสู้คดีกันได้ในชั้นศาลอย่าบอกนะว่าฟ้องปิดปากไปดูตัวอย่างประชาธิปัตย์สมัยเป็นฝ่ายค้านสิเธอ โอ้โหถูกฟ้องมากี่คดีแล้วเขาแฉมากี่คดีแล้วเขาสามารถที่จะแฉคดีของรัฐบาลแล้วทำให้คนในรัฐบาลติดคุกได้มากี่คดีแล้วไปดูตัวอย่างประชาธิปัตย์ค่ะ อย่าบอกนะคะว่าเราไม่มีอำนาจเราเป็นแค่ฝ่ายค้านไปขอความรู้จากประชาธิปัตย์เธอ